ยินดีต้อนรับกลับสู่ เอ็น เค Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวพิเศษที่รวม สอง ยานพาหนะระดับตำนานจากคนละโลก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ซาบแจ๊สสามสิบเก้า ไกรเพนและรถบรรทุกหนักฮีโน่ ห้าร้อย ซีรีส์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งคันคือเจ้าแห่งท้องฟ้า อีกคันคือหัวใจของถนนสายธุรกิจ มาดูกันว่าแต่ละคันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ Saab Jas สามสิบเก้า ไกรเพนเครื่องบินขับไล่ที่ผลิตโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนเครื่องบินลำนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเรื่องของความคล่องตัว ความประหยัดและการออกแบบที่ชาญฉลาดแม้จะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เอส แต่ก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงเวอร์ชันล่าสุดคือไกรเพน E และไกรเพน F ซึ่งทันสมัยไม่แพ้เครื่องบินรุ่นใหม่จากมหาอำนาจ รูปลักษณ์ภายนอกของไกรเพนโดดเด่นด้วยดีไซน์แบบปีกสามเหลี่ยมพร้อมแคนาดอที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมเครื่องในขณะบิน มันไม่ได้แค่ดูเท่แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อการบินที่คล่องแคล่วในระดับสูง มีความยาวประมาณ สิบห้า เมตร ปีกกว้างราว แปด เมตร ขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรบหลายรุ่น ทำให้มันสามารถร่อนหลบหรือเข้าต่อสู้อากาศระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของสมรรถนะไกรเพนใช้เครื่องยนต์เดียว ในบางรุ่นใช้ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง หรือ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ให้ความเร็วสูงสุดระดับ แมค สอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการรบประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร และถ้าติดถังเชื้อเพลิงเสริมจะบินได้ไกลกว่า สามพัน กิโลเมตร ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire ผสานกับห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอ เอช ยู ดี มุมกว้างระบบการควบคุมแบบ เอช โอ ที เอ เอส และการประมวลผลข้อมูลจากทุกแหล่ง ทำให้นักบินเห็นภาพสนามรบแบบครบถ้วน ด้านอาวุธไกรเพนสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่างเมทิออร์หรือไอริสทีระเบิดอากาศสู่พื้นขีปนาวุธต่อต้านเรือและระบบตรวจการต่างๆ จุดเด่นอีกอย่างคือการสื่อสารแบบเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นแบบเรียลไทม์ซึ่งจำเป็นอย่างมากในสงครามยุคใหม่ เรื่องที่น่าทึ่งคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการไกรเพนถูกกว่าเครื่องบินรบรุ่นอื่นมาก ค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงอยู่ที่ราว เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่เครื่องอย่าง เอฟ สามสิบห้า อยู่ที่เกือบ สามหมื่น ดอลลาร์ นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศเลือกไกรเพนแทนที่จะไปกับตัวเลือกที่แพงกว่า คราวนี้ลงมาที่ภาคพื้นดินกับ ฮีโน่ ห้าร้อย ซีรีส์ปี สองพันยี่สิบห้า รถบรรทุกระดับกลางถึงหนักที่ออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน รุ่นนี้เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากชื่อเสียงด้านความทนทานและความคุ้มค่าของฮีโน่ที่เรารู้จักกันดี ภายนอกของรุ่นใหม่นี้ดูทันสมัยขึ้นมาก กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและลู่ลม ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม กันชนหน้าก็ดูบึกบึนมากขึ้นโดยรวมแล้วแม้จะเป็นรถบรรทุกแต่ก็ให้ความรู้สึกพรีเมียมไม่น้อย ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงแบบยกเครื่องใหม่ เบาะนั่งปรับได้หลายระดับรองรับแผ่นหลังได้ดีมากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแผงคอนโซลมีหน้าจอดิจิทัลตรงกลางขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ และยังมีระบบโทรมาติกสำหรับตรวจสอบสถานะรถจากระยะไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือผู้จัดการขนส่งก็สะดวกสุด พลังขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด แปดจุดเก้า ลิตรมาตรฐานยูโร หก ให้กำลังตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดราว หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร แรงดีตั้งแต่รอบต่ำส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม ที ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เหมาะกับการขับในเมืองและทางไกล เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบควบคุมการทรงตัวทำให้การขับรถในระยะไกลปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับอย่างชัดเจน ระบบช่วงล่างใช้แหนบแบบพาราโบลิกอด้านหน้า และสามารถเลือกช่วงล่างถุงลมด้านหลังได้ในบางรุ่น ช่วยลดแรงกระแทกเวลาเจอถนนขรุขระ พื้นที่บรรทุกมีให้เลือกหลากหลายรองรับน้ำหนักตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบ ตันแล้วแต่รุ่นและการปรับแต่งทำให้ใช้งานได้หลากหลายทั้งในด้านโลจิสติกส์ งานก่อสร้างและขนส่งสินค้าหลากประเภท เรื่องราคานั้นซาบไกรเพนมีราคาต่อเครื่องประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับสัญญาฝึกอบรมและระบบสนับสนุนถือว่าถูกกว่าคู่แข่งอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon มากเหมาะกับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีระดับสูงโดยไม่ต้องลงทุนหนักเกินไป ส่วน ฮีโน่ ห้าร้อย Series ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ สองจุดเก้า ถึง สี่จุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะรถมีอายุการใช้งานยาวนาน ค่าบำรุงรักษาต่ำและสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้อย่างมั่นคง สรุปแล้วทั้งสองคัน ไม่ว่าจะเป็นไกรเพนที่ควบคุมท้องฟ้าหรือฮีโน่ ห้าร้อย ที่วิ่งทำงานหนักบนท้องถนนต่างก็แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมที่เน้นทั้งประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความอัจฉริยะในการออกแบบเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ในแต่ละสายงานได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้เราทำรีวิวอะไรต่อไป นี่คือ เอ็น เค Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า